ใส่ถาดเดียวนะคะเพื่อจะถือไปง่าย หลายถาด
สวัสดีท่านผู้ชมสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋าอยู่กับครัวบ่าวหมีอีกแล้ว เมนูบ่าวหมีเฮ็ดแต่ละมื้อส่วนใหญ่เป็นเมนูผัดเนาะ ส่วนใหญ่พวกขนมจีน พวกยำ พวกผัดเส้นข้าวผัด เออจังสี่ผัดหมี่ หลายคนเรียกร้องให้บ่าวหมีผัดหมี่ บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง เครื่องมันไม่ครบ มันต้องมีถั่วงอกมี น้ำมะขามเปียก ถ้าสิเฮ็ดต้องเตรียมของไว้ อันนี้ของบ่ได้เตรียมไว้เฮ็ดบ่ได้ เนาะ อันนี้ที่จริงเป็นเมนูของอัมมาลาเพิ่นเป็นผัดเส้นใหญ่เพิ่นซื้อมาว่าสิผัดหามื้อแล้วยังบ่ได้ผัดอยู่จนสิดำหน้าแล้ว สุดท้ายบ่มีได้ผัดเนาะ
ใส่ถาดแล้วป้อนใส่ถุงใส่ถุง
เมื่อวานนี่ข้าวผัดสามถาดนะคือหมดนะจ๊ะบ่เหลือ
มาก่อน
แต่วันนี้เป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ มาดูใกล้ๆ เห็ดแต่ละเทือผมเคยเห็ดหน่อยเนาะ อันนี้ประมาณห้ากิโล เดี๋ยวบริพัตตอนปรุงเครื่องให้พี่น้องในเบิ่งเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าอันนั้นคือบ่ใส่อันนี้คือใส่ สรุปแล้วคือ ทำอาหารสไตล์บ่าวหมี ใส่ลงไปเบิดเนี่ย มีหมู มีคะน้ามีลูกชิ้นมีไข่เนี่ย แล้วก็มีเส้นใหญ่นะจ๊ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มักอันไหนก็ใส่ลงไปอันไหนคิดว่าแซ่บก็ใส่ลงไป เนาะบ่ว่ากัน ทำอาหารง่ายๆนี่ ผัดเส้น เรียบร้อย แก๊สกับบ่ทันใจหลายคนว่าให้เปลี่ยนแก๊สแก๊สตัวนี้นะ บ่ฮู้ว่ายี่ห้อนี้มันเป็นของจีนหรือของไทยแต่ว่า ตั้งแต่ซื้อมามันก็บ่สามารถเร่งได้ เปิดซ้ำนี่ก็คือซ้ำนี่เปิดแห้งเปิดคอยก็ซ้ำนี่ แถมยังหัวเตาก็เริ่มอั้น เลยบ่ได้ใจพี่น้องจ๋า
มาตักมาตักมาค่ะสวยแล้วค่ะ
ใส่ถุงหรือใส่หยังเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถาดต้องหาคนขึ้นน้ำ
ใส่ ใส่ถาดแล้ว ป้อนแค่นี้ เขาอุ้มไปก็ได้ว่าเขาอุ้มไป
กับข้าว กับข้าวบ่เคยเฮ็ดหน่อยดอกพี่น้องเนาะ ป่านนั้นยังบ่เหลือเด้ บ่ถือได้หนักเด้ เออถือนี่เป็นหยัง ยังยืนมึนตาเมาเมาหลาย เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ยเสียไว้จาน จานเดียวที่แล้วขึ้นฝั่งนั้นเอาขึ้นโลดคนงานหลายได้
พอพอ
อันนี้เอาไว้จานหนึ่ง นี่มาดูท่านผู้ชม เนี่ยยังไม่หมดนะจ๊ะ อันนี้ผัดเส้นใหญ่เนาะ อ่ะ ซุปใส่เนื้อใดเออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะซุปใส่สอดทั้งยาวหรอว่า มันบ่เบิด
แคบหนึ่งก็พอ เพราะว่าเขาสิอุ้ม นี่เรียบร้อยจ้า
เอาไป
ไปกันเลยจ้า สวยแล้ว
แต่ว่าเมื่อนี้นะเขาอยู่พุ่นเบิร์ดพอดำหน้าฟังนั่นพี่น้องเนาะ ลงมาแต่เสาร้อยเบาออยลุงเลินยายมา แล้วก็น้องเหมย แล้วก็มียายรุ่นเฮ็ดกับข้าวนำ เฮ็ดกับข้าวสี่คนพุ่นน่ะแต่ละมื้อ บ่ทันได้แบ่งกันคนละเมนู นี่ ตีพุ่นคนหลายก็เลยเอาไปหลายแน่ นี่ท่านผู้ชม กระทะก็บ่ได้น้อยๆปวดแขนตะหลิวกับตะหลิวเล็กเบิ่งแน่ ใหญ่กว่าน้ำ กระทะใบใหญ่เนี่ย สามารถพัดได้เป็นสิบกิโลได้เนาะอันนี้ กระทะอัน น้องผ่ามาจากอุบล มาพี่น้องจ๋าไปกินน้ำกันจ้า อยู่ทางครัวของเรา กำลังเป็นสลวิน สลวุนวุ่นวาย
เด้อเบิดเวลาเลย โลน
เฮ็ดกับข้าวไว้ให้แล้วแต่ละมือเขาเจ้าขึ้นเรียบร้อย ขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวแต่สิบโมงพุ่นขนาดเฮ็ดกับข้าวสี่คนเด้อพี่น้อง ก็แบ่งกันเมนูไผเมนูมันเนาะ ของบ่มีมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูผัดเหมือนเดิม แต่มื้อนี้บ่แม่นผัดข้าวและก็บ่แม่นผัดหมี่เด้อพี่น้อง แต่เป็นผัดเส้นใหญ่ซีอิ๊วนั่นเองซีอิ๊วเส้นใหญ่ อืม อืมอันนั้นจะเป็นทอดปลานิล แล้วก็สิมีเมนูปลานิลดิบอีก เขาเจ้ามักอ่า ลาบซอยบ่
จ้า
เขาเจ้าว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้แต่ละมื้อให้ตำบักหุ่งอ้าวก็จัดไปอีก บ่มีบักหุ่งก็ฟ้าวไปซื้อ มีทอดปลาต้มปลา ลาบซอยปลาตำบักฮุงผัดเส้นอืมหลายเมนูอยู่
สี่แล้วบ่ จ้า
แต่ละมื้อบ่เคยเฮ็ดเมนูเดียวพี่น้อง
สบายดีจ้า
เพราะว่าก็เป็นเมนูทางเลือกให้เขาเจ้าเลือกกิน บางคนก็บ่กินอันนี้แต่ว่ากินอันนี้ อันนั้นบ่เคยกินอ้าวก็มากินอันนี้เนาะ เพราะว่าคนงานหลายแห่งก็เฮ็ดหลาย มื้อนี้ก็หลายคนอยู่แต่มื้อนี้เขาขึ้น
ป้ามันก็เอาแล้ว
สิขึ้นไปกินข้าวฝั่งนั่นเบิดเด้ เดี๋ยวเห็นแล้วแม่น้องเหมยก็สิเอาขึ้น ตำบักหุ่งมันก็ต้องมีทอดเนาะมีปิ้งเมื่อวานนี้ ย่างไก่บ้านสองโตตำบักหุ่งขายดิบขายดีเบิด ข้าวผัดบะหมี่บักหลายๆสามถาดนะหมดได้เมื่อวานนี่หมดนะจ๊ะ
โอ้ยมันลวก
อืม
เดี๋ยวเรามีเจ้าข้างแค่ต่อใจนี่
เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิได้เอาขึ้นไป เขาเจ้าดำนาฝั่งนั้นเขาเจ้าบ่ลงมา ทอดปลาก็สองหม้อพุ่นบ่ทัน อยู่ทันกิน
เสร็จแล้วจ้า
เฮ็ดกับข้าวผู้เดียวนี่กดดันเด้พี่น้องเฮ็ดหลายอย่างบ่ได้นอกจากเฮ็ดอันเดียวเนาะ
อย่างเดียว
เฮ็ดสองสามอย่างนี่บ่ทัน บอกเลย ขนาดเฮ็ดสี่คนนี่ยังบ่ทัน แป๊บเดียวแล้วเขาเจ้าขึ้นมาเบิดแล้ว เชื่อบ่ว่าตอนนี้สิบสองโมงแล้วสิบสองโมงกว่าแล้วพี่น้องจ๋า
บ่บ่
เขาเจ้าขึ้นแต่เหิงแล้ว
ว่าหลายคนนี่แหละยังหลายอยู่ ตำเบิดบอก
ตำเบิดโลด
จ้าโคกเดียวเลยจ้าแซ่บๆ
ตำแต่ละมื้อก็บ่เคยเหลือมักฮุงนี่
บ่ต้องอาดมันเลยให้มันออกอามันสิเป็น
เนาะ
เออแม่นบ่
น้ำชื่อ มันสิอะไรเด้
พอแล้วพอแล้ว พอพอ
ปลาทอดปลา ซื้อปลามาจากกิโล
ถูกจ้า
หกกิโลนะจ๊ะ
ทีละห้า
เอาละสิเอาไว้ให้ไผนี่ลุงเลินกับยายมา
เขาเนี่ยเอาไปรุ่นนะแถวลอยเบาอ่อย น้องเมย
เอาบ่ออยขึ้นมาบ่อ๋อน้องเมยขึ้นมาเนาะ
ไม่เสร็จมา
ที่เหลืออยู่ฝั่งนั้นเบิด เจซี อำมาลายายรวยแล้วก็คนงานอยู่พุ่นเบิดยายบุญ
เดี๋ยวผมเอาก็ไม่พูด
นั่นเด้หม้อหนึ่งยังๆอีกคือบ่เอาไปอีกปะ พอบ่
พอแล้วบอกหลายๆในทงมันไง
กินเบิด ตำหูก็เอาขึ้น
จำหุ่นกับทงบางไง
อายกเบิ่งดูว่าลาบป่าซอยป่านะเบิดเท่านั้น
บ่ใส่ถุงเลยบ่แม่นติ
ใส่ทงเรียบร้อยแล้วจ้าตัวนี้เอาไว้กินจ้าโอ้ดีสุด เอาเขาในกระตา
จนปวดแขนพี่น้อง
คนจนจะ
ใส่กีตาร์เลยได้หมด
มันแน่นโอ้ยเอาจองช่องอันชวดชวดแล้วก็ใส่ถุงเลยเอา
มันคุกๆเอาหน้าง่ายกว่าอีก ตำลายแล้วมันยาก เอาแซ่บ
เฮ็ดหยังละไผนี่เฮ้ยบัดเฮ้ย
พอแล้วบ่ มีจางบ่
คอยบ่จาง
จะบ่จางไว้ท้อง
ก้นหม้อก็บ่มีในห้องโอ้ยไผสิไหมเฮือนเลยสู
คันปากข่อยมันจะจาง เออมันดับมาเลยทางนั้น
เขาละหาถ้วยเล็กมาชูบไว้
เดี๋ยวปัญหา
เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถุงเนาะ จานเอาขึ้นไปเพิ่มเด้อพวกจานน้อยจานนั้น
กินแล้วจ้า
เออบ่ได้พอแล้ว
มันเค็มก้นพุ่นละ ว่าแต่มันจาง
ปลาตำมะฮุ่งเป็นกะละมังพี่น้องจ๋า สวดโคกง่ายๆนะพุ่น
มาหุงชามหน่วยโขกเดียว
ได้ประมาณเกือบสิบจานนะจ๊ะ
พอเลย ไม่กินเลย ได้หรอ ได้หรอ
นี่ ทีมเฮ็ดกับข้าวต้องขึ้นมาตั้งแต่สิบโมง เนาะ
เอาเขาเยอะ
แต่ละมื้อก็พยายามปรับเปลี่ยนอาหารเรื่อยๆบ่ให้ซ้ำ เพราะว่าเขาเจ้าก็คันเก่าๆเดิมๆก็บ่อยากแต่ว่าตัวใดที่เขาเจ้ามักกินก็เฮ็ดซุมื้อก็ได้คือตำบักหุ่งสิ เขาเจ้ากินดี เรียบร้อย
เรียบร้อยผัด ยังผัด
เมนูอาหารเที่ยงของเราอันนี้จะเป็นหนึ่งเฮ็ดพอหนังพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งยุบข้าวปุ้น ลาบก้อยปลาสุกลาบดิบ
ออกห่างเลยนี่
อันนั้นจะเป็นผัด
ผูกง่าย
อันนี้ทอดปลา
เกิดคู่คอแบบนี้
อันนี้ก็ทอดปลา มามาพี่น้องจ๋า ที่เหลือเพิ่นก็ขึ้นไปกินอยู่ฝั่งนั่นเบิดแล้ว
สบาย
สบาย
มากินข้าว
ดี
ดี
แม่น้องเมยเอาขึ้นไปส่งเนาะ
เบิดผู้ผู้ผู้คน
เขาก็
เอายายมาเลยใช่ลุงเลิน
กินข้าวเที่ยงอีกแล้ว
ยังบ่เห็น
มันเมื่อรัดเขามาส่งพุ่นวังหนึ่งหัน มาทันมา
คุณใครมาส่งคุณ
จะที่รถเมื่อล่ะโมเมนต์บอกครับ
บ้านไหน
เออรถไปวงหนึ่งนี่คือชิแม่นจ้ะ
มันน่ะดู
เอาสีใส่ตอนใด
ใช่ตอนนี้แหละ
เอา
เราโหยใส่ละหวานใส่ดิ
เออ
จะงามแล้วใส่แผ่นปุ๋ย
งูบ่
นึกว่ามาไทยใหม่อีกเนาะเมย ไทยใหม่แล้วก็ทำใหม่แล้ว
ขอบเท่าไรส่งหอเฮือน
ไปลกออกแล้วก็ไทยใหม่แล้วก็ทำใหม่ นาลุงเลินปีนี้นะเพิ่นสิใส่อ่าทำเป็น
โอ้ย
นาข้าวปลอดสารพิษ เนาะเพิ่นใส่ขี้หมูล้วนๆ
ขี้หมูขี้งัว
เพิ่นสิเอาขี้หมูมาหว่านอีก
ยายบ่กินบ่เลย
ต้องเบิดเยอะ
เบิดจักสอบ
เจ็ดสิบสอบนะมันบ่ร้อยปี
เอาคือให้เขาไปลงอยู่เฮือนซะ
หน้าทองบุญนะแต่หน้าวาน
เอ อ เสียไปลงฝั่งนั่น
เออบ่ใส่ปุ๋ย หน้าหวานบ่ใส่ปุ๋ยบ่อั่นบ่ใส่ฝุ่นบ่ได้เด้
แต่ก็ใช้นาอยู่ว่า
มันบ่มีฝุ่นจักเทื่อแล้วมันมันบ่อยากขึ้น
มันจะมีหยัง
น้ำโซลาร์เซลล์เปิดลงใส่เนี่ย
น้อง
ต่อ
เนาะ
บอกว่าให้ปล่อยลงนี้ต่อลงนี่
เอาว่าว่าญาติมันบกญาติป่าตัวตายเลยเอาลงน้อง น้ำมันบกแห้ง
มันสิเกี่ยวอิหยังสะนั่น
ฝนตกมันตาย
ตะกี้
บอกเอาลงให้นา
เอาลงนะ
ป้าในนานะมันขอนตายเบิดแล้ว
น้ำน้ำตื้นน้ำในกระต่ายเนี่ย
มันเป็นย้อนตอนนั้นนะอาหารบ่ได้ซื้อมา
หัวมันรู้อ่ะ
มันฮ้อน
มันฮ้อน
เจะลงหน้า
อย่ามาไม่อ่าน
บืนขึ้นไปอยู่ขั้นผู
ให้ใหญ่
มันจอย
ก็บอกว่าปล่อยลงให้นานั่น
อย่ามาอีทำ
ไปโง่
เพิ่นยังเอาลงสระอยู่
ปลาดำมือมือเลยบืนขึ้นตายมันจะคำคันนาง
แต่ที่ได้
น้ำลวกมัน
พอซุมื้อนี่ฝนบ่ตกแล้วมันแดด น้ำเริ่มขอนเริ่มแห้ง
น้ำปลาช่วงฝนปลาช่วง
อุ๊ยอันนี้ไอ
ย้านปลาตายเพิ่นแห้งก็
พอแซงเลย
ปลามันแห้ง
คือมา
เที่ยง
คือมา
น้ำสระยังเลิกท่วมหัวยืนมือยังย้านปลาตายอยู่
ไปงูลงให้หน้าคุณนะใช่น้ำไม่น่านี่
บอกว่าปล่อยลงนี่หกลงให้กกยอนี่
พอน้ำก็ห้องก็เทียงน้อย
เดี๋ยวลงหน้าให้ใหญ่ให้มันออกซะให้หน้าป่านะก้นอันหน้าให้ใหญ่นะมันนั่นน่ะ ยั่วๆอยู่
ก็ลงเนาะ
ปลากำลังสีเลี้ยงลูก
คำมันลายเขาก็ปิ้งตามไว้
ปลาเค็งกำลังใหญ่
ปิ้ง
หักษาได้แต่แล้วนี่แหละกระจังน่ะมันบ่มีโอกาสมันปลาตายเลยแหละมันสอนแห้งเลย
อืมเจ๊ชี้สอนอยู่ดิ ตรงไหนมันก็เห็น
ไปจักมาใส่น้องแหละ
อยู่ดับไหมนะ
ซ้ำซองนี่
ขาด
แถวดำไม้เฮือแล้วไปปล่อยน้ำจนว่าแห้งเบิด ฝนบ่ตกมันก็แห้งมันก็ตายคือเก่าล่ะ
แถวนี้มันปล่อยแห้งเลยน้ำลายดำมันฝนบ่ตกไปเฮิงเลยเนาะ
ฮู้อยู่ว่าฝนบ่ตกก็ไปปล่อยจนแห้งเบิดน้ำ
เฮ้ยมืดอยู่คุมือมีแต่ว่าพ้นสิมา
เหาะ
แถวไร่เทิงจนบ่มีฮอดน้ำเฮ้ย
ฮะมันโลกวานเนี่ย มันดำพงเลยสองก็
เออ
ไปปล่อย แล้วมันแห้ง
คันคืนก็คือคนที่จบ
ข้ามคืนละแห้งแล้วเขา
มีแต่ว่าฝนสิตกจักฝนในไสสิมาตก
บริยาก
ปล่อยพอดีดำอยู่ห่างอื่นมันแห้งป่า
อ่ะห้องพระรับสูง
เออ
อืม อยู่ไอ้จะไป
บ่แม่นหยังดอกย้านปลาตายเพราะปลาหลายหลายปีนี้
ดับแมปไปก็มาแมปไปมา
ปลาเข็งปลาซิว
ลูกกับคำนี้เมื่อ
มาเพียงสองสามนิ้ว
สูบน้ำไทยเขาเขาก็ฮอดเทียงน้อย
ซ้ำสองนิ้วนะ
ทั้งก็หวาตายไปเลย ไปเก็บไว้
มามามาเด้อมาเด้อยาย
มาเด้อยายมา
เขาไปลงในนาพวก
มันอีหยังอ่ะ
ไป
เออ
ไปนาพวก
คือแซงคือไปส่ง
อืม
ช่วงก็หน้าไปแล้วมันแห้งนะ
โอ้ยส่งเครื่องที่มันก็ค่าเขาแล้วเหรอ
อืมมันก็ใช่แหละ
มายายมา
รถดับเขาก็ยังเที่ยว มันเที่ยวมันแก้จักสอบ
เขาก็เอามาเบิดน่ะนะคือหาสิ เออ
อืม
รถง่าย
มื้อนี้มีแค่นี้พี่น้องเหลือที่เหลือกินอยู่ฝั่งนั่นเนาะ
จับ
ยายรวยยายยายบุญแม่น้องเมย
ว่าอะไรเนี่ย
อำมาลาเจสีกับผัวแล้วก็
พาเขาไปสิ
คนงานหกคน สิบกว่าพุ่นอยู่ฝั่งนั่น กับข้าวก็เลยเอาขึ้นฝั่งนั่นหลายเพราะยันเขาเจ้าบ่อิ่ม
ออกจากปากปากจ้อย
บอกคันขึ้นย่านนะย่านแต่เขาย่านให้น้องนั้น
โอ้มันแห้งมันแห้ง
งานเรียบร้อย
คันออกอาหารแล้วมันวิทย์มันหักดินซ้ายมันบ่ล้มเกิดว่าอยู่
อืม ฝนบ่ตกจะเฮิงขางหัวไอ้ชมน่ะบ่ล้ม มัน
อืม
ดินซ้าย
แน่น
เพิ่นจะมาลมนะฮะแล้ว
คนมันเศร้าแต่เฮิงแล้วแล้วมื้อ
คันนี้หันไป
เมื่อไปติดแต่บ่บ่ตก
มันหมองยาก ฮอนหน้าก็แล่ลงหน้าเหือกก็บ่บ่ยาก
แต่ส่วนใหญ่กับข้าวที่บ่มีเฮ็ดแต่ละมื้อบ่มีบ่ได้กินเดะ
เมื่อมา ส่งไว้กูเสือกอันนี้
เงา
คือผัดนั่นนี่บ่บ่ได้กิน แต่ว่าเฮ็ดซื่อๆเฮ็ดแต่เฮ็ดได้
ค่ะ ฮะ ไม่ใช่ค่ะ
ในบ้านมองเฮ็ดนะเพิ่นบ่ได้ให้นาเนาะ เขาไถกบคือผู้ปีผู้ปีเขาบ่ไถพูด
อ้าวมันนอนอยู่ตรงกลาง
โจนสวดขั้นกลุ่มๆเบิด แล้วน้อยๆ
เขาเฮ็ดไป
ไปแปลงใหม่เลย
เขาเนาะ เขาเฮ็ดแต่เฮิงบ่มีเขาคันเนาะ
เขาใช้นะมันจะใช้แบนต้องแป้ง
อืม มันคือกระแลมแล้วอันนี้นะ เห็ดเห็ดบ่ได้ค่ะ
ต้องให้
แม่นอยู่
จันดัน
กล้องมัน
เจ้า
กล่องเห็ดเพาะ
โอ้ยพ่อ
อุ้ยฝากเคยเนื้อทอยังคือกล่องกระแลมอยู่
กล้องมันนั่น
เงาบอกจอด
เห็นหูกระแลมระยะบ่
ว่ามันขีบถึงฉากไปจอย
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ
มันเป็นหลานอีกแล้ว ขีบ เลยค่ะ
ช่วงเวลากินข้าวพักเที่ยงพี่น้องจ๋า
สบายจ้า
กว่าสิได้กินกันจนบ่ายโมงกว่าบ่ายสิบ่ายเอ้ย เที่ยงเที่ยงครึ่งแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม
กินแล้วลงเลย
สบายดี
ดับ
ได้แล้วมั้ง
ไปนั่งดับ
เราต้องเต่า